ได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้เป็น mini project นะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการ training ไปแล้ว สอง วันนะครับ วันครึ่งเนาะอ่าโอเคอ่าอธิบายนิดนึงครับ mini project ที่ทำทำอะไรเอ่ยครับ
ตัวนี้เป็นระบบเปิดปิดแอร์อัตโนมัติครับ โดยเช็คจากอุณหภูมิ
ครับ
ครับ ถ้าเกิน ยี่สิบเอ็ด องศาเนี่ยมันก็จะเปิด เฮ้ยมันก็จะปิด เฮ้ยก็จะเปิด
อ่า อ่าครับ
แต่ถ้ามันต่ำก็จะปิดนะฮะ ประมาณนี้ฮะ เป็นระบบควบคุมอุณหภูมิเฉยๆฮะ
โดยเราโดยเราจำลองอุณหภูมิจากจาก WebSocket
ใช่ครับแล้วก็
อ่า สมมุติว่ามีมีที่ไหนวัดอุณหภูมิมาแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ส่งมา ส่วนตัวรับเนี่ยก็จะเป็นใช้ เอ็ม คิว ที ที
อ่า
ครับ แล้วก็มาอ่าน แล้วก็มาวิเคราะห์ว่ามันอุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิยี่สิบ
อ่า คีย์
หก แล้วกัน
ยี่สิบหกลงไปใน WebSocket ครับ
ครับ อ่ะ มันก็จะเปิด
อ่าโอเคครับ
ครับ แต่ถ้าอุณหภูมิมันต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด องศาที่ผมตั้งไว้เนี่ย
อ่ายี่สิบเอ็ดองศา
ที่ยี่สิบ มันก็จะดับ อ่าครับ
อ่าโอเคครับ
ต่อไปแล้วก็จะทำตัวส่ง ซึ่งเช็คจากไอ้ตัว ตัวนี้ฮะ
อ่าครับทำตัวส่งโดยใช้ดี
อุณหภูมิ ครับ
เอส ที สิบเอ็ด อีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่
ซึ่งระบบนี้เราสามารถไปประยุกต์ใช้ได้กับอ่าในเรื่องของฟาร์มไก่ขนาดใหญ่นะครับ เป็นฟาร์มไก่ขนาดใหญ่ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ว่าอุณหภูมิตรงจุดไหนมันมันลดลงหรือต่ำลง แต่ว่าเราเปิดปิดแอร์ที่เดียวนะฮะ เราเปิดปิดแอร์ที่เดียว เราอาจจะไปวัดเป็นจุดๆ แล้วจากแอร์ที่ที่เดียวเนี่ย เราสามารถที่จะไปเปิดเลือกจุดเอาได้นะฮะ น่าจะสามารถไปประยุกต์ตรงนั้นได้ ถ้าทางที่เจ้าไหนเลี้ยงไก่นะครับ สนใจติดต่อได้นะฮะ โอเคครับ ครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ